ครับ วันนี้เราก็ มาทดสอบยาง ยาง สัญชาติไทย โดย คนไทยผลิต ซึ่ง ส่งขายอเมริกาส่งขายยุโรป ในแบรนด์ที่ชื่อว่า VEEMOTO ครับ ซึ่ง ยางตัวนี้ได้พัฒนาเก็บข้อมูลมา สักพักหนึ่งแล้วครับ เปิดตัวที่งาน แข่ง Enduro ที่ห้วยสะพาน ก็ วันนี้ก็ได้เอามาทดสอบ ในการขับขี่ ในทางลูกรัง โค้งแคบๆ ทางลูกรังยาวๆสาดๆผล ที่ได้ออกมาค่อนข้างจะ น่าพอใจครับ เพราะว่า ด้วย เนื้อยาง และ ลายของ ดอกยางครับ ออกแบบมาให้ใช้ได้ในหลายลักษณะ ก็มีทั้ง ยางที่เขาเรียกว่ายางเป็นมีเดียม ยาง กึ่งออกแข็งนิดนึง แล้วก็ยางที่เป็นเอเปกคือยางซอฟต์ เราจะใช้เลือกใช้ได้ตามลักษณะ ที่เราต้องการ ส่วน จากที่เทสมา หลายๆสภาพพื้นผิว ผมว่า ชุดเดียวคุ้มทั้งทรายทั้งโคลนลูกรัง ถือว่าผ่านครับ ฝาก แบรนด์ไทยแบรนด์นี้ด้วยครับ อย่าง VEEMOTO ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาดูทางตรงกันครับว่า มันสามารถ ทำความเร็วได้เท่าไหร่ แล้วก็มีอาการ วูบวาบหรือเปล่าครับ ในความเร็วสูงๆ